ជាមင်းជារដ្ឋមន្ត្រីនៃស្វាកុមអ្នកកណ្ដាលចំពោះលោកជំទាវយុររមត្រីបតងឋានឈិនវ៉ាត់ក្នុងគណៈប្រតិភូរបស់អញជិនជាគូបំពេញទស្សនកិច្ចនៅប្រជាជាតិកម្ពុជាដំណើរទស្សនកិច្ចលើកនេះរបស់លោកជំទាវយុររមត្រីនេះពេលនេះមានសារៈសំខាន់ណាស់ចំណាត់ដែរប្រទេសយើងតំពីកំពុងបរုပ်ខូបលើកទី75នៃតំណាក់តំណងកាតូតរបស់ប្រទេសយើងតំពី បទទានបាទលោកជំទាវរដ្ឋមន្ត្រីនៅទីនេះខ្ញុំត្រឹងតែជាការបោសទិពុះប្រវត្តិសាស្ត្រថ្មីមួយសម្រាប់ចំណងមិត្តភាពទៅយូរអង្វែងនឹងភាពជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ប្រទេសទាំងពីរបន្តទៅប៉ុន្តែថែមទាំងជាឱកាសសម្រាប់យើងតែក្តែងនូវសកម្មភាពគន្លឹះសម្រាប់បណ្ដាឆ្នាំខាងមុខដែរសម្ដៅលើកកម្ពស់កិច្ចអន្តរបត្តិការក្នុងគ្រប់វិស័យនិងជំរុញការផ្លាស់ប្ដូរការដឹកជញ្ណិតរវាងប្រទេសទាំងពីរ ពីវិស័យច្បាប់ពីរនៃប្រទេសយើងទាំងពីរបានដំណើរគម្រិតដំណំដោយភាពជាដៃគូយុទ្ធសាស្ត្រកាលពីឆ្នាំមុនវិស័យទេសជននៃការតតភ្ជាប់ពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់សម្រាប់ការប្រាស់បដិជននិងប្រជាជនហើយយើងបានបច្ចេកទេសជាថ្មីក្នុងការប្រញ្ញាជ្ជនចិត្តរបស់យើងចំពោះក្របខណ្ឌប្រជាណាចក្រពីរគោលដៅតែមួយកម្ពុជាក៏ស្វាគមន៍ផងដែរចំពោះគម្រិតរួចបដានប្រទេសប្រាំមួយគោលដៅតែមួយ ហើយរដ្ឋាភិបាលនឹងសហការគ្នាក្នុងការបង្កើតក្រមការងាររួមគ្នាដើម្បីពកាសាអំពីកិច្ចការប្រតិបត្តិការជាក់ស្ដែងក្នុងក្របខណ្ឌនេះ។ខ្ញុំសូមអរគុណមេថាយដែលបានបន្តយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះពលរដ្ឋកម្ពុជានឹងថ្មីថ្មីនេះបានលើកឡើងខ្ល้ายពិតាកាអនុញ្ញាតឲ្យចូលប្រទេសវិញ Re-entry permit fee សម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរដែលបានធ្វើដំណើរមកវិញកម្ពុជាគូសានៅកម្ពុជាក្នុងរបបប្រជាធិបតេយ្យឆ្នាំថ្មីនេះស្របតាមការស្នើសុំរបស់ ខ្ញុំយើងខ្ញុំក៏បានឆ្លាស់បដោទស្សនៈទៅលើកិច្ចការអាស៊ាននិងកិច្ចការរំ番សំខាន់សុខាដូចជាការជំរុញទីម៉ុលេសជាសមាជិកពេញសិទ្ធិរបស់អាស៊ានគឺគ្រប់ឆ្នាំនេះនឹងទួលន िती សំខាន់របស់អាស៊ានក្នុងការជួយមានកម្មជាមិនកុំជាអំពីសារៈសំខាន់នៃការអភិវឌ្ឍន៍និងមួយជំពីរបស់អាស៊ានជាពិសេសនៅក្នុងបដិការនៃការឆ្លាស់បដោកន្ត្រាក់ខាងឡាយនៃភូមិសាស្ត្រនយោបាយក៏ដូចជាភាពមិនច្បាស់លាស់ដែលកំពុងវិវត្តយ៉ាងច្បាស់ដែរ សម្រាប់ទីដៅបន្តខ្ញុំក្នុងនាមជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងថាមពលជំន្នាបតបានឯកភាពនៅបន្តធ្វើការរួមព្រៀរដើម្បីជំរុញភាពកណ្ដាលគុយយុទ្ធសាស្ត្ររបស់យើងឲ្យឈានដល់កម្រិតកាត់តែខ្ពស់បន្ថែមទៀតដើម្បីនាំមកនៅកម្ពស់សមត្ថភាពវិវឌ្ឍន៍ភាពរួមសម្រាប់ប្រជាជាតិនៅប្រជាជននៅប្រទេសយើងទាំងនេះជាគိတ်បន្តខ្ញុំសូមមេត្តាសូមអរិទ្ធិសូមជឿគុណធម៌ថាមពលដើម្បីកៀរមកតែសូមអរគុណ สมเด็จธิบดีฮุนมาเน็ตสื่มอมวลชนทุกท่านดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาเยือนราชอาณาจาักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการในครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสครบรอบ75ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยดิฉันรู้สึกยินดีที่ได้ร่วมมือกับสมเด็จธิบดีฮุนมาเน็ตเปิดตัวตาสัญลักษณ์เพื่อเฉลิมฉลองวาระดังกล่าวอย่างเป็นทางการเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา วันนี้ดิฉันได้หารืออย่างเป็นกันเองและสร้างสรรกับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเรามีความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะกระชับความร่วมมือบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจการเคารพซึ่งกันและกันและผลประโยชน์ร่วมกันนอกเหนือจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้กล่าวมาแล้วดิฉันขอกล่าวเพิ่มเติม,เ,ตมเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้หารือกันดังนี้ประการแรกเราได้ยืนยันความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างกัน และยินดีที่ทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างการจัดการแผนปฏิบัติการร่วมกันเพื่อให้ความเป็นหุ้นส่วนดังกล่าวก่อประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมให้แก่ประชาชนของทั้งสองประเทศเรามีความยินดีอย่างยิ่งต่อการเปิดสถาสนกงศูลใหญ่ไทยที่จังหวัดเสียมราฐและการเปิดสถานกงสุลใหญ่กัมพูชาที่จังหวัดสงขลาในเร็วๆนี้ประการที่2เราจะเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคง โดยเราเห็นพ้องที่จะส่งเสริมความร่วมมือทางทหารให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในทุกระดับเพื่อรักษาไว้ซึ่งสันติภาพและสถียรภาพตามแนวชายแดนของระหว่างสองประเทศดิฉันได้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีพิมานเนต์สำหรับความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างหน่วยงานตำรวจของทั้งสองประเทศในการปราบปรามแก๊งหลอกลวงออนไลน์และเราจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต,ต่อไปเพื่อขจัดเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ ให้หมดไปจากพื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชานอกจากนั้นการลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยมลพิษสิ่งแวดล้อมข้ามแดนในวันนี้จะช่วยเสริมสร้างความร่วมมือในการรับมือกับมลพิษฝุ่น PM 2.5ให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นโดยผ่านการแลกเปลี่ยนข้อมูลและการพัฒนาขีดความสามารถของหน่วยงานของทั้งสงประเทศต่อไปประการที่3เราจะมุ่งมั่นที่จะเร่งรัด การพัฒนาพื้นที่ชายแดนโดยประเทศไทยพร้อมจะเป็นเจ้าภาพการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมอย่างไม่เป็นทางการที่พื้นที่ชายแดนในโอกาสที่จะมีการเปิดสะพานวิตรภาพไทยกัมพูชาอย่างเป็นทางการเราทั้งสองประเทศจะเร่งรัดการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนและส่งเสริมความร่วมมือระหว่างเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนของทั้งสองฝ่ายเราจะเร่งรัด การเจราจาความตกลงว่าด้วยการขนส่งทางถนนระหว่างกันเพื่อให้รถยนต์ส่วนบุคคลสามารถข้ามแดนได้รวมทั้งพัฒนาบริการขนส่งสินค้าข้ามแดนทางรางเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านโลจิสติกซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างสองประเทศและภูมิภาคต่อไป ประการที่4เราจะกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นและตั้งเป้าหมายที่จะเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันจาก1,000 0ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็น1 5 0 0 0ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีคศ2 0 2 7ดิฉันได้ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีคุณมาเน็ตที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องแก่นักลงทุนไทยซึ่งปัจจุบันเป็นกลุ่มนักลงทุนต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ9ในกัมพูชา นอกจากนี้เรายังเห็นพ้องที่จะประสานงานกันภายในกรอบอาเซียนเพื่อส่งเสริมการรวมตัวทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาครวมทั้งการเชื่อมโยงเศรษฐกิจให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นในอนุภูมิภาคกลุ่มน้ำหอมด้วยประการที่5เราจะเสริมสร้างความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวขับเพื่อนข้อริเริ่ม6ประเทศ1จุดเป้าหมายปลายทางให้มีความคืบหน้ารวมทั้งจะปรับปรุงความตกลง ว่าด้วยการข้ามแดนเพื่ออำนนยความสะดวกในการเดินทางข้ามแดนเพื่อการท่องเที่ยวประการที่6เราจะส่งเสริมให้มีการจ้างแรงงานชาวกัมพูชาในประเทศไทยผ่านช่องทางที่ถูกกฎหมายเท่านั้นเพื่อให้แรงงานเหล่านี้สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์และสวัสดิการที่เหมาะสมประการสุดท้ายเราจะเสริมสร้างวัฒนธรรมและความเข้าใจระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่องต่อไปโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน ในวันนี้เราได้ลงนามเอกสารเพื่อจัดตั้งสวนพัฒนาทักษะแรงงานที่ปุนพนมนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังจะมีกิจกรรมอีกมากมายเพื่อเฉลิมฉลองโอกาส75ปีความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาตลอดทั้งปีนี้เพื่อสะท้อนมิติต่ตางๆของวิตรภาพอันยาวนานของเราทั้งสองประเทศต่อไปขอบคุณค่ะท่านนารัฐมน i รีของกษัตร i ย์แหงไทย Prime Minister of the Kingdom of Cambodia. Excellencies, ladies and gentlemen, the ceremonies have now concluded. Thank you for your esteemed presence.